สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้าน คลิปนี้ผมมาแนะนำครับ ห้า เทคนิค ในการทำให้เรายิงคมขึ้นครับ มีโอกาสยิงเนี่ย ถ้าเกิดได้ยิงแทบจะมีโอกาสเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เอาเป็นว่า ห้า เทคนิคเนี้ย เพื่อนๆลองไปไล่ดูกันครับว่าเพื่อนๆใช้เทคนิคไหนอยู่บ้างครับ เทคนิคที่หนึ่งครับ การเลือกนักเตะครับ แน่นอนครับ นักเตะที่เพื่อนๆต้องเลือกควรจะมี finishing ครับที่สูงมากๆครับ เก้าสิบห้า ขึ้นไปครับ หรือว่า เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ประมาณนี้ครับ หรือใครมี เก้าสิบเก้า ก็เอาลงเลยนะฮะ อย่างผมเลือกฟานบัตเทิลครับ finishing เก้าสิบเก้า ครับ และที่สำคัญครับ สามารถยิงได้ทั้งสองเท้าครับ ลูกกลางอากาศทำได้ มงได้ ยิงได้ จบสกอร์เองได้ จ่ายบอลได้ครับ นี่ฮะ เป็นนักเตะที่ควรจะมีติดไว้ครับ เพื่อการจบสกอร์ที่คมขึ้นครับ อีกคนหนึ่งผมเลือกเป็นเดียโก้ฟอรันนะฮะ ตัวนี้ถ้ายืนในสีเสื้อแอตมาดริดก็จะมีค่าพลังเยอะกว่านี้อีกนิดหนึ่งครับ ก็ประมาณ finishing ก็ เก้าสิบห้า ครับ ประมาณนั้นครับ ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวามงค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วก็ skill ช่วยในการยิงเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาครับ หรือใครไม่พอใจครับ มีทั้งโรนัลโดก็เอาลงโรนัลโดลงก็ได้ครับ ตัวนี้ครบเครื่องแน่นอนครับ หรือว่าเอ็มบัปเป้ก็ได้เช่นกันครับ นี่ฮะ เป็นนักเตะที่ ถือว่าเป็นวัยรุ่นที่ค่อนข้างโหดเลยนะ เอ็มบัปเป้ finishing เก้าสิบหก นะฮะ ยิงได้ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาด้วยนะ ต่อมาครับ เทคนิคที่สองครับ เป็นการให้นักเตะครับ พยายามเลียงเข้าไปหาประตูให้ได้มากที่สุดนะฮะ มีพื้นที่ว่างแค่ไหนครับ เลียงเข้าไปให้ใกล้ที่สุดนะ ไม่ใช่ว่าประตูออกมาแล้วยังจะเลียงเข้าไปนะ ไม่ใช่ฮะ ถ้าประตูออกมาแล้วก็ยิงหนีเลยครับ หรือว่าไม่ก็ชิปข้ามหัวไปเลยครับ ยิ่งเลียงเข้าไปใกล้ประตูมากเท่าไหร่ครับ โอกาสยิงเข้ายิ่งมีเยอะมากขึ้นเท่านั้นครับ สมมุติถ้ายิงนอกกรอบเขตโทษได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เข้ามาในกรอบเขตโทษ เนี่ยฮะ ยังดูจังหวะเควินเดอบรอยน์ครับ เข้ามาในกรอบเขตโทษแบบนี้ครับ ยิงเลือกยิงได้เลยครับ จะยิงไปทางไหนครับ ยิงตรงๆก็เข้าครับ นี่แหละฮะ ถ้าเกิดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงใกล้ๆระยะแบบนี้ฮะ โอ้โห โอกาสเข้าเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ อาจจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณนั้นครับ โอ้โห น้อยครั้งมากครับที่ผู้รักษาประตูจะเซฟได้ครับ นอกจากยิงเบาจริงๆนะฮะ ถึงจะเซฟได้ เนี่ยฮะ แต่ถ้าลูกแบบนี้ โอ้โห คิดดูครับ มีสิบมือจะรับทันหรือเปล่าครับ ลูกแบบนี้ ดูครับ จังหวะครับดูครับเลี้ยงเข้ามาคนเดียวแล้วยิงด้วยขวาโอ้โหเรียบร้อยครับยิ่งใกล้ยิ่งโอกาสเยอะครับยิ่งเปอร์เซ็นต์ในการเข้าเยอะครับจำไว้ครับสมมุติว่าเพื่อนๆมีพื้นที่เนี่ยเลี้ยงเข้ามาใกล้ๆเลยครับ ผมเป็นคนหนึ่งครับถ้าเล่นในแรงเนี่ย มีโอกาสเลี้ยงผมเลี้ยงเข้ามาจี้เข้ามาครับจี้เข้ามาจี้เข้ามาแล้วค่อยยิงครับประมาณนี้ครับก็จะทำให้เรายิงได้คมมากยิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องงงนะครับว่าผมยิงได้หลายๆลูกครับเพราะว่าผมเล่นกับบอทครับบอทสามดาวอะไรประมาณนี้ครับนี่ฮะยิ่งใกล้ยิ่งคมครับดูครับนี่ฮะแทบจะไม่มีช่องแต่แต่ถ้ายิงใกล้เนี่ยโอ้โหรับยากมากๆเลยครับ ไม่ต้องกังวลนะฮะเทคนิคที่ผมแนะนำไปนี่สามารถใช้ในโหมดออนไลน์ได้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแน่นอนครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ สามารถนำไปใช้ได้แน่นอนครับแล้วก็ดูไว้เป็นตัวอย่างครับเออว่าผมเรียงเข้ามาใกล้ประมาณไหนครับแล้วก็ยิงช่วงจังหวะประมาณไหนครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สองครับ ต่อมาครับมาดูเทคนิค ต่อมาครับเทคนิคที่สามครับ การปั่นบอลหนีมือผู้รักษาประตูครับเทคนิคนี้ก็คือโอ้โหใช้กันบ่อยมากๆครับแล้วก็เป็นที่นิยมในการใช้มากๆครับ นี่ฮะดูจังหวะนี้ครับเดี๋ยวให้ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะลุมมินิเก้ปั่นครับดูครับจ่ายมาแล้วลุมมินิเก้พลิกหนึ่งทีแล้ว ปั่นหนีมือผู้รักษาประตูแบบนี้ครับปั่นด้วยเท้าขวานะฮะ วิธีการปั่นเนี่ยผมก็เคยสอนไปแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะบอกในคลิปนี้อีกครั้งนะว่าปั่นยังไงครับดูครับ ดูครับลูมินิเก้บางบอลแล้วปั่นนี่มือผู้รักษาประตูง่ายๆแบบนี้ครับเป็นเทคนิคที่ยอดนิยมเลยนะใครๆก็ใช้กันครับเทคนิคนี้วิธีการก็ง่ายๆครับให้นักเตะตัวที่จะยิงครับเอียงข้างนิดหนึ่งครับแล้วปั่นนี่มือผู้รักษาประตูแบบนี้ครับ คือกด ปุ่มชูตนะฮะแล้วก็ลากลงนะครับก็จะเป็นเทคนิคที่ ผมเคยสอนไปแล้วครับไม่ได้ยากครับเล่นง่ายๆครับเทคนิคนี้ครับดูจังหวะครับเอียงตัวนิดหนึ่งครับแล้วปั่นนี่มือผู้รักษาประตูแบบนี้ครับ โอ้โหถ้ามีโอกาสแล้วหลุดมาเดียวๆ หนึ่งหนึ่งกับประตูเนี่ยใช้เทคนิคนี้ได้เลยครับ ยิงเนี่ยรับรองประตูรับยากมากๆครับเนี่ยฮะเลียงเข้ามาครับแล้วปั่นหนีอย่างนี้ฮะโอ้โหประตูที่ไหนก็เซฟไม่ได้ครับลูกแบบนี้เข้าแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้ามีโอกาสได้ปั่นแบบนี้นะ และการปั่นครับไม่ได้มีแค่ไซส์โป้งอย่างเดียวนะฮะไซส์ก้อยก็ปั่นได้เช่นกันครับแต่ว่าต้องนักเตะที่มี skill outside curler นะฮะ ดูครับลุมมินิเก้เลียงมาครับแล้วยิงด้วยเท้าขวาครับ นี่ฮะใช้ข้างเท้าด้านนอกครับปั่นไซส์ก้อยเข้าไปอย่างสวยครับโอ้โหไม่ใช่ยิงดีแค่ปั่นไซส์โป้งนะฮะไซส์ก้อยก็ทำได้ดีเช่นกันครับดูครับโอ้โหยิงแบบนี้เหนือชั้นเหลือเกินครับ อย่างสวยครับลุมมินิเก้ครับโอ้โหมีต้องหยิบมาใช้กันเลยนะฮะอันนี้เป็นแค่ระดับตำนานนะฮะ ถ้าเป็น iconic moment จะขนาดไหนครับลุมมินิเก้โอ้โหสุดยอดครับ นี่ฮะจังหวะ โอ้โหฟานบัตเทิลก็ทำได้ดีเช่นกันครับดูครับจังหวะเลียงมาแล้วปั้นนี่มือผู้รักษาประตูแบบนี้ครับนี่แหละฮะเป็นเทคนิคที่สามที่น่ากลัวมากๆครับเป็นเทคนิคยอดนิยมครับ ใครๆก็ใช้กันครับในโหมดออนไลน์เนี่ยถ้าโดนยิงบ่อยๆเนี่ยน่าจะรู้ครับว่า แบบนี้มันโอ้โหอันตรายสุดๆเลยครับโดยเฉพาะเมสซี่ ซาร่าอะไรพวกนี้นะโอ้โหปั่นนี่อันตรายสุดๆครับ แต่ผมใช้หน้าแผนหน้าคู่แบบนี้ครับก็ลองเอานักเตะสองคนนี้มาปั่นนี่นี่มือผู้รักษาประตูให้ดูกันครับ ต่อมาครับเป็นเทคนิคที่สี่ครับ เทคนิคที่สี่อันนี้สำคัญมากนะเทคนิคการทำชิ่งครับอันนี้จะไม่ใช่นักเตะแค่คนเดียว ในการยิงแล้วฮะอันนี้เป็นนักเตะสองคนนะฮะ คือหนึ่งคนเป็นตัวจ่ายครับอีกหนึ่งคนเป็นตัวยิงครับ เทคนิคการทำชิ่งแบบเนี้ยถ้าชิ่งอยู่หน้ากรอบเขตโทษแบบนี้ครับดูครับ โอกาสเข้าคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหแทบจะ ไม่มีโอกาสออกเลยนะนอกจากโอ้โหผิดพลาดจริงๆครับแล้วประตูแบบเซฟเหนียวเกินอะไรเงี้ยดูฮะถ้าจังหวะนี้ประตูล้มมาทันก็ถือว่า โอ้โหต้องยอมฮะถ้าประตูยังเซฟลูกชิ่งแบบนี้ได้นะอันนี้ผมยอมเลยประตูเหนียวมาก เนี่ยทำบางทีก็จ่ายบอลทะลุช่องทำชิ่งกัน หนึ่งสอง จังหวะแล้วยิงเลยประมาณนี้ฮะ ถือว่าเป็นลูกที่รับยากมากมากเลยฮะ ใครเป็นผู้รักษาประตูชีวิตจริงใครเคยเล่นเป็นผู้รักษาประตูก็น่าจะรู้ครับไอ้ลูกชิ่งหน้าประตูแบบเนี้ยโอ้รับรองได้เลยครับ รับยากสุดๆครับ มาดูอีกสักหนึ่งจังหวะครับเบิร์กแคมป์ตัดบอลมาได้ครับแล้วจ่ายให้เอ็มบัปเป้โอ้โหนี่นะฮะที่ผมบอกว่าแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเกิดได้โอกาสยิงแบบนี้นะฮะ โอ้โหสุดยอดมากจริงๆครับ ถ้าเกิดเราไปเล่นจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสเนี่ยพยายามเน้นให้มากที่สุดนะ ถ้าเป็นไปได้ควรเอาเทคนิค ห้า เทคนิคนี้ลองไปใช้กันดูครับนี่นะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สี่นะฮะที่เป็นเทคนิคที่สุดยอดมากๆเลยครับ ต่อมาครับเป็นเทคนิคสุดท้ายครับเทคนิคที่ห้า การยิงแบบเล่นทางครับดูครับดูลูมินิเก้ครับทำท่าจะยิงทางขวาครับแล้วหลอกยิงด้วยเท้าซ้ายครับยิงเข้าทางด้านซ้ายของผู้รักษาประตูแบบนี้ครับ โอ้โหเป็นลูกที่หลอกได้เนียนเหลือเกินครับดูครับจะยิงเท้าขวาไม่ไม่ยิงดีกว่ายิงเท้าซ้ายดีกว่า โอ้โหแน่นอนสุดๆครับนี่แหละฮะเป็นการยิงแบบเล่นทางครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆยิงแบบนี้กันเป็นหรือยังครับ ถ้าเกิดใครใช้แบบ advance ก็จะง่ายหน่อยครับแต่ถ้าเกิดใครใช้แบบมีปุ่มแบบผมเนี่ย ก็อาจจะต้อง บังคับทิศทางก่อนจะยิงนิดหนึ่งครับดูครับจังหวะ นี่ฮะยิงเล่นทางครับโอ้โหยิงเล่นทางได้แบบ ประตูรับยากแล้วก็โอกาสเข้าเนี่ยเยอะมากๆครับบางทีไม่ต้องยิงแรงนะแบบยิงเบาๆก็เข้าแล้วครับส่วนวิธีการยิงก็ เดี๋ยวเดี๋ยวฮะอันนี้ขอดูภาพช้าก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าก่อนจะยิงควรจะทำยังไงครับ ดูครับดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งฮะเนี่ยลูมินิเก้เลียงมาแล้ว ฟันบัตเทิลครับ ดึงจังหวะนิดหนึ่งแล้วยิงด้วยเท้าขวาหนีมือผู้รักษาประตูแบบนี้ครับรับยากแน่นอนครับลูกแบบนี้ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายครับก่อนจะยิงเนี่ย เนี่ยดูจังหวะนี้ครับเอ็มบัปเป้มาครับ ก่อนจะยิงเราก็กดปุ่มยิงครับแล้วก็เลือกปุ่มทิศทางฮะกดปุ่มยิงแล้วก็เลือกทิศทางไปทางที่เรา ต้องการนะฮะ สมมุติว่าเรากดปุ่มยิงกดปุ่มยิงตรงๆนะแล้วก็กดทิศทางไปด้านที่เราจะให้บอลไปครับนี่ฮะจังหวะยิงเนี่ยแล้วผมก็เลือกทิศทางไปทางขวาครับ นี่ฮะโอ้โหดึงจังหวะแล้ว โอ้โหหลอกยิงได้สวยมากๆครับดูครับดูจังหวะนี้ครับคลึงนิดหนึ่งครับคลึงคลึงแล้ว ไม่เข้ามาแล้ว นี่ฮะเลือกยิงมาทางขวาครับไม่ได้ปั่นไม่ได้อะไรมากมายเลยฮะ นี่คือการยิงแบบเล่นทางนะฮะเล่นทางเนี่ยโอ้โหแทบไม่ต้องใช้ skill ช่วยในการปั้นอะไรเลยฮะ สุดยอดมากครับเทคนิคนี้ลองไปใช้ทำกันได้นะครับ และหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านด้วยนะครับคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ นี่ฮะดูจังหวะสวยๆครับอีกครั้งนึงฮะนี่ฮะ หลอกว่าจะยิงทางขวาครับแล้วยิงหักข้อนี่เข้าไปอย่างสวยครับบ๊ายบายครับไปก่อนครับสวัสดีครับ